ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີເນາະ ຫຼັງຈາກອັນເຮົາພາທຸກຄົນໄປທ່ຽວຕາດຊຽງລືເນາະ ໄປເບິ່ງ ໄປເລາະຫຼິ້ນເລັກໆນ້ອຍໆເນາະ ວັນນີ້ເຮົາພາພີ່ນ້ອງເຂົ້າມາສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວແຫ່ງໜຶ່ງອີກເນາະ ເປັນທີ່ລ່ຳລືເນາະ ຢູ່ທີ່ເມືອງບົວລະພາ ອັນນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນໝ່ອງອື່ນໝ່ອງໄກ ອັນນີ້ກໍຄືເນາະ คือถ้ำน้ำลอดเซบั้งไฟเนาะ ไปสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่ามันเป็นจั่งใด แต่เฮาสินำคลิปบางส่วนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ ไปไปกันเลย ผู้ทางอันทีมงานเฮาไปก่อนละ ทีมงานเฮาเข้าไปก่อนละ เฮาเข้าไปนำหลัง นี่ อันนี้เส้นทางเข้าไป ช่วงนี้อันนักท่องเที่ยวเพิ่นก็บ่ค่อยมาเพราะว่าอยู่ในช่วงอัน อยู่ในช่วงที่ว่าเวียกงานแน่เนาะ เพิ่นก็หากะน้ำแห้งใหม่อยู่ในท้ายเดือน สิบสองเนาะ หรือว่าท้ายเดือนสิบเอ็ดสากลเนาะ นี่นี่คือทางไป อันนี้คือน้ำเซบั้งไฟเลย นี่คือบ่อนยอดยอดน้ำเซบั้งไฟเลย ขุ่นแล้วแม่เนาะ บ่อนน้ำไหลออกจากน้ำร้อนถ้ำน้ำร้อน ไปนำไปเบิ่งนำกันทุกคน หมูป่า มันยังเน้นความอุดมสมบูรณ์ความเป็นธรรมชาติสูงอยู่เลย อันสงสัยนี่น้ำท่วมเบิดแถวนี่น้ำท่วมเบิดใบยังนี่
ใบกระปุก
ใบกระปุก โอ้ย คือใบบอนใบหยังแต่ใหญ่เนาะ
คล้ายๆต้นทูน
อืมอืม
ใบกระปุกใบกระปุกแน่
งามนะ นั่นงามเลยเนาะฮะ
อืมขั้นเลยนะตัวนั้น
ฮะ
ขั้นเลยนะ
คัน
อืมเอาหลักยามผลละตัดเอาใบมันมันกวกหัว
แต่ว่าพักอันเลิศพักนางเลิศนี่นะมาแต่ใส่ลายแท้
เออมันของธรรมชาติโกนกระตังบ้านเฮาก็ซื้อนี่ก็
เนาะ อันนี้เพิ่นสิอนุรักษ์เป็นอัน เป็นป่าสงวนเนาะ ป่าสงวนแห่งชาติก็แม่น เพิ่นอนุรักษ์ปกปักรักษาไว้ ธรรมชาติที่หายากอีหลีเด้ใกล้สิฮอดล่ะทุกคน ใกล้สิฮอด ใกล้สิฮอดขุนล่ะ แต่ว่ามาช่วงฤดูนี้ฮะ น้ำยังขุ่นอยู่ น้ำยังขุ่นอยู่ โอ้ ขุ่นแท้ๆแต่ว่านองน้ำไหลออกมาจากถ้ำน้ำร้อนไป ไปเบิ่งน้ำกันบัดนี้โอ้ยเมื่อย นี่อันนี้คือน้ำเซบั้งไฟ ไม้อ่อน ไม้ ไม้หมักกู้ไม้หมักกู้ อืม นี่ก็เป็นเพิ่นเพิ่นเพิ่นสงวนไว้คือกันนี่ก็ได้
ไม่มา
นี่เทิงเพิ่นเป็นภู เนาะเป็นภูเขา ภูเขาสูง แต่ทางนี้เป็น เป็นน้ำเซบั้งไฟทางนี้ แต่ว่าเฮานี่ คือย่างเลาะแคมเซ เนาะขึ้นไปใส่บน น้ำ น่องน้ำพู หึไปพี่บ่ ไปพุ่นบ่เออ โอ้อันตรายแท้นี่ โอ้โห ไปไปไป โอ้บ่อน้ำไหลออกมา ลอดถ้ำ ไปไปเบิ่งน้ำกัน อันนี้เฮาสิบ่ได้บรรยายอย่างหลายเนาะเพราะว่า เฮาสิเก็บภาพมาให้ พี่น้องชาวเน็ตเฮาเบิ่งซื่อๆเนาะ ให้ชมไปนำกันพร้อมๆกันเนาะ ธรรมชาติ เมืองลาวเด้อประเทศลาวเมืองบัวลภาแขวงคำม่วน อืม ว่าดิหินไม่อย่างนี้ยังมองๆอยู่เพราะน้ำหักแห้งเนาะ น้ำหักแห้ง อืม อืม ธรรมชาติสวยงามหลายโห ภูเขาโหโอ้โห นี่เพิ่นเพิ่น เพิ่นสิสร้างบันไดอัน สร้างบันไดให้นักท่องเที่ยวเพิ่น เพิ่นไปมาสะดวกเพิ่นจะเอาดินปู เนาะ อันนี้มอง บริเวณ น้ำไหลออกมาเป็นหุบ คือหุบจอมเฮือนจอมหยังนี่ล่ะนี่ นี่ย่างครับพวกเรา อ๋อ ผักกะหรี่งามเลยดิ เอาภาพตัวจริงมาให้ทุกคนเบิ่งนี่ฮอตแล้วฮอตแล้วฮอตแล้ว ฮอตแล้วนี่ ถ้ำน้ำลอดเชบั้งไฟดิ น้ำไหลออกมา โอ้ โหถ้ำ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  น้ำไหลออกมาไป สีผ้าไอ้เบิ่ง สมเพื่อนเอิญละ ที่น้ำนอดีเนาะ ที่น้ำนอแท้ๆเลยนะนี่ โอ้ ยอดหลายสุดยอดหลาย เฮ้ทีมงานเขาอยู่สิ สุดยอดหลายสุดยอดหลาย เด้บ่อน้ำไหลออกมาทุกคน นี่บ่อน้ำไหลออกมา ปากถ้ำปากถ้ำน้ำไหลออกมา โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด สวยงามหลายสวยงามหลาย <laughs> โอ้ยน้ำไหลงาม ทำน้ำท่ามเป็นจังไดทุกคน พาทุกคนไปชมคลิปเนาะทางในบ่อนขุนน้ำเสียงไฟหรือถ้ำน้ำลอดเสียงไฟเนาะคันคลิปตัวใดบ่ถึกอกถึกใจก็ขอโทษขออภัยเด้อเฮาสิขอปิดวิดีโอไว้ซ้ำนี้ซะก่อน ฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อสำบายดีบ๊ายบาย.